กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนชาวหมาเหงาที่จริงใจทุกท่านเลยนะครับ และวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว เย้ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนานเพราะว่าเนื่องจากจอผมพังนะครับ ก็เลยไม่ได้ตัดคลิปมานานมากนะครับ จนตอนนี้เราก็กลับมาพบกันอีกรอบใน Alone at Home นะครับ เรื่องย่อก็คงไม่ต้องบอกกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็มีนู่นนี่นั่นเข้ามา โอเคปะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ แม่บอกว่าเจมโอเคนะลูกแม่จะกลับมาเร็วๆนี้ใช่ไหมเพราะแม่กลับบ้านสายนะครับกลับบ้านเลทฉันโทรมาแม่โทรมาเพื่อรู้ว่าแม่จะไม่กลับมากินมื้อค่ำที่บ้านนะ เพราะว่าแม่กลับดึกและแม่ก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย ลูกก็สั่งกินเอาข้างนอกเอาแล้วกันนะ ไม่มีปัญหาครับแม่ได้เลย ผมสั่งเบอร์เกอร์ครับแม่ขอบคุณที่โทรมานะครับแม่แม่บอกแล้วเจอกันนะลูกโอเคครับเนื้อเรื่องก็เป็นประมาณนี้ มาแล้ว Alone at Home เราชื่อแดงเหรอฉันเริ่มจะหิวแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันด้วย นี่เรากำลังเปิดเพลงใช่ไหมเนี่ย Music Place เราต้องไปหาอะไรกินนะครับ โอ้ my god อย่างมืด หาอะไรกิน ก็เราสั่งไปแล้วไม่ใช่เหรอเราสั่งไปยังหรือเราต้องไปสั่งวะ นี่ห้องอะไรเนี่ย ห้องนอนโอ้โหห้องนอนใหญ่มากเพื่อน โคตรใหญ่เมื่อกี้เหมือนเราบอกว่าต้องไปเอาโทรศัพท์ของเราเพื่อสั่งอาหารนี่ใช่ไหมโทรศัพท์เรา กดอะไรโอเคสั่งแล้ว15 นาทีนะครับอาหารของคุณจะไปส่งโอเค15 นาทีเราต้องรอนะครับเราสั่งเรียบร้อยแล้วสั่งร้านเบอร์เกอร์นะครับ ระหว่างนี้เราทำอะไรรอได้บ้างเนี่ย เดินสำรวจบ้านอันแสนน่ากลัวไฟมึงสว่างได้แค่นี้เหรอวะ chandelier เลยนะเว้ย โหแม่งโคตรมืดเลยเพื่อน เหี้ยมืดจนน่ากลัว ลองสำรวจห้องให้ทั่วๆแล้วกันนะ อันนี้ห้องน้ำ โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องอีกแล้ว นี่ไม่ได้เล่นนานกลับมาเล่นโอ้มีคนกดกิ่งหน้าบ้านครับไปดูสินี่ใช่ไหมหน้าบ้านเนี่ย มืดจัดเลยโอเคใช่วะคนส่งอาหารบอกสวัสดีครับนี่ใช่เจมไหมใช่ผมเองครับเยี่ยมเลยนี่อาหารของคุณครับขอบคุณมาก ฝันดีนะครับคุณก็เช่นกันนะเจมโอเครอรับอาหารจากคนส่งอาหารเรียบร้อยแล้วครับไปเริ่มหิวแล้วเอาอาหารไปวางแล้วกินกันเลยดีกว่ากินไม่ได้อะต้องเอาไปเวฟก่อนเหรอเอ้าเขาเวฟมาให้มันร้อนๆอยู่เลยไม่ใช่เหรอวะ เราจะเอาไปเวฟทำไม แปลกว่ะร้านนี้ระหว่างที่รอฉันควรจะไปอาบน้ำซะหน่อย โอเค นี่ในห้องน้ำ โอเคคือไม่มีที่อาบน้ำไม่ได้อาบน้ำเหรอเยี่ยวเหรออ๋อฉี่ ผมก็เดินวนรอบบ้านเลยมันให้อาบน้ำในห้องน้ำที่อาบน้ำก็ไม่มี ให้ฉี่วะ โอเค น่าจะเสร็จพอดีเนี่ยขึ้นไฟเขียวแล้ว โอเคเยี่ยมอุ่นกำลังดีเลยไปนั่งบนโซฟากินแล้วก็ดูทีวีอย่างเพลิดเพลินกันดีกว่าใช่ไหมโอเค โอ้ช่างเป็นมื้อที่สุขจริงๆแล้วนั่งดูอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับเหมือนเป็นภาพวิว จอก็ค่อยๆซูมเข้าไป มันคือ ภาพวิวสวยแล้วเนี่ยภูเขาทะเลที่ไหนวะเนี่ยน่าเที่ยวมาก <laughs> ระหว่างที่เราดูอยู่นั้นก็เกิด อะไรขึ้นไหม นั่นไงว่าแล้ว เป็น ฉุกเฉินนะครับรายงานฉุกเฉินยาวมากครับแปลคร่าวๆก็คือนั่นแหละครับเจอคนแปลกๆอีกแล้วมาทำตัวแปลกๆด้อมๆมองๆที่แถวบ้านเรานะครับให้เราอยู่แต่ในบ้านอย่าออกไปเพื่อความปลอดภัยล็อกประตูล็อกหน้าต่างโอ้โหเอาอีกแล้วทีวีของคุณจะกลับมาใช้งานได้ในเร็วๆนี้ มาแล้ว แล้วก็ชมภาพวิวอีก กูจะสบายใจหรือจะกังวลใจดีวะเนี่ยหรือจะพยายามผ่อนคลายดีเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเกิดประกาศเกิดเรื่องแปลกๆไปอ่ะยังไงต่อเดี๋ยวนะ เขาเพิ่งประกาศว่า เกิดเรื่องขึ้นแล้วเราจะเดินออกไปเหรอวะ ไม่ให้เราวางจานก่อนโอเควางถาด วางตรงไหน ตรงซิงค์ เสียงเดินเหรอเฮ้ย มีคนเดินอยู่ ตรงนั้นเพื่อนๆข้างนอกกันแหละ ขนลุก โอ้ใครเคาะประตูเหรอ โอ้ย มีใครบางคนพยายามแกล้งฉันหรือเปล่าเนี่ย ฉันควรกลับไปที่ห้องนอน แม่บอกว่าจะกลับบ้านเร็วๆนี้โอ้ย กลับห้องนอน กลัวแล้ว เมื่อกี้ใครเป็นคนเคาะแม่หรือเปล่า หรือว่า ไม่รู้ดิต้องลองไปเปิดเพื่อนๆ แม่แม่ใช่ไหม แม่หรือเปล่า อย่าบอกนะกูโดนใช่ไหม แม่ใช่ไหม ฉันควรไปที่ห้องนอนนั่นกูโดนเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่แม่มันคืออะไรแล้วเมื่อกี้เรานั่งอยู่หน้าโต๊ะคืออะไรอ่ะ คือไม่มีใครเหรอ มีใครบางคนพยายามทำให้ฉันกลัวฉันควรไปนอน นั่นไงมันไม่ใช่แม่เพื่อนใครไม่รู้กดออด โอ้ย อุ้ยปิดประตูล็อกด้วยนอน บอกเลย ใครพังเนื้อต่างเข้ามา หยิบไม้เบสบอลแล้วกู หวดได้ไหม นอนได้ไหม จะบ้าหรือไง เสียงดังโครมครามขนาดนี้ให้นอนอีก ไหนมีอยู่ไหน ตัวเราหยิบไม้เบสบอลเลยครับ เสียงโครมครามอะไรเมื่อกี้ นั่นใช่ไหม แกใช่ไหม ไอ้สันเร็ว Ending 2/2ครับคุณถูกจับได้คุณและผู้บุกรุกไม่เคยมีใครพบตัวอีกเลยเอาง่ายๆคือเราตุยเย่นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือไอ้คนบ้าไอ้คนแปลกประหลาดนั่นมันน่าจะสังหารเราเรียบร้อยแล้วซ่อนศพเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่มีใครพบเราแล้วก็ไม่มีใครพบไอ้บ้านั่นอีกเลยโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองฉากจบอีกแบบนึงก็น่าจะเป็นกูนะครับเมื่อกี้น่าจะเป็นแบดไปแล้วฉากจบกูผมคิดว่าเราน่าจะไม่ไปเปิดประตูนะครับตอนที่กดออดใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะต้องทำอย่างนั้นนะครับก็คือนอนหลับไปเลยไม่ไปเปิดประตูให้มันโอเคไปลุยเฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนๆหรือว่าคนส่งอาหารวะแม่งใส่เสื้อเหมือนกันเดะเลยเพื่อนๆคิดว่าไงอ่ะใช่คนส่งอาหารไหมเสื้อมันแบบสีเดียวกันอ่ะคล้ายมากเลยเพื่อน ไม่ได้เพื่อนๆนอนไม่ได้ว่ะต้องไปเปิดอย่างเดียวเลย โอเคผมจะเดินไปเปิดแล้วกันแต่ว่าผมจะวิ่งไม่วิ่งไปสู้กับมันนะถ้ามันมาผมจะเดินไปแอบสักที่หนึ่งโอเคเปิดประตูไปครับหน้าบ้านไม่มีใครเลยครับ เงียบกริบเลยเฮ้ยใครวะมาแกล้งเราอย่างนี้ นอนเลยเฮ้ยนั่นไง พังเข้ามาแล้วครับ เราล็อกประตูห้องเรียบร้อยแล้วครับแต่เราจะไม่ออกไปนะครับเราจะแอบในตู้ครับซ่อนตัว โอเคเรียบร้อยครับเราได้ฉากจบที่1เรียบร้อยนะครับเราซ่อนในตู้เสื้อผ้าและผู้บุกรุกก็ออกไปจากบ้านเรานะครับและแม่ของเราก็ยังคงมาไม่ถึงบ้านนะครับ <laughs> ไม่รู้จะดีหรือร้ายเนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Alone at Home นะครับขอบพระคุณที่รับชมมาจนจบคลิปนี้ครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ